อ่าทีนี้การแกะพระไม่เหมือนกันสไตล์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมมันเหมือนเอกลักษณ์เราอะนะครับคนอื่นเขาก็เลียนแบบเอกลักษณ์เราไม่ได้หรอกนะครับแต่จะต้องร่วมกิจกรรมทำร่วมกันเข้าใจไหมเหมือนมีการสร้างพระเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการสร้างพระแกะบล็อกพระหลายๆพิมพ์ถูกป่ะหลายๆพิมพ์นะครับถ้าใช้ช่างหลวงอย่างเดียวไม่ทันต้องใช้ชาวบ้านด้วยพอใช้ชาวบ้านด้วยนะครับในการแกะพิมพ์พระก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่สิ่งเดียวที่เหมือนกันคือเรื่อง ทำไมไม่เหมือนเปรียบเดียวกันกับเรื่องพิมพ์พระเครื่องพระสมเด็จ เข้าใจไหมเก็ตไหม เปรียบเดียวกันก็คือในการสร้างพระเครื่องพระสมเด็จนะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์เวลาใช้ช่างใช้ช่างเยอะมากๆซึ่งใช้ช่างเยอะมากๆก็จะมีช่างหลวงนะครับแล้วก็ช่างราษฎรนี่แหละช่างชาวบ้านนี่แหละในการแกะพิมพ์พระ ซึ่งถามว่าเอกลักษณ์สไตล์ของช่างหลวงกับช่างชาวบ้านเหมือนกันไหมไม่เหมือน พอไม่เหมือน คำว่าที่เซียนเล่นหาเขาจะเล่นหาอะไรเขาจะเล่นหาสไตล์เอกลักษณ์ของช่างคนเนี้ยในการแกะพิมพ์พระเฉพาะช่างเนี้ยนะครับแต่นะครับพิมพ์พระของช่างชาวบ้านเนี่ยก็เป็นพระแท้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นพระแท้ทั้งคู่แต่คนละพิมพ์นะครับเราต้องดูที่ไหนดูที่เนื้อหาเป็นหลัก นะครับจะได้เข้าใจแยกให้ถูกว่านะครับอันไหนนะครับเป็นพิมพ์พระที่เขาเล่นกันอันไหนที่นะครับเป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับหรือจะเป็นของชาวบ้านอย่างเงี้ยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระนะครับที่ผมเพิ่งเคยเจอนะนะครับบอกเลยว่าเพิ่งเคยเจอนะครับองค์นี้นะครับ อ่านะครับองค์นี้นะครับเป็นพระนะครับที่สุดยอดนะครับบอกเลยว่าเป็นพระที่สุดยอดแล้วก็เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับใน ที่เพื่อนๆได้สะสมหรือเล่นหามาแน่นอนนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแต่ผมจะอธิบายฟังนะนะครับใครมาเข้ามาแล้วอยากได้ความรู้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคลิปนี้ฟังนะครับว่าพระองค์นี้นะครับเป็นพระอะไรนะครับและนะครับผมเจอได้ยังไงนะครับบอกเลยนะครับนี่เห็นไหมดูด้านหลังครับ เห็นไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยครับจะมีความคลาสสิก เห็นไหมนะครับนี่ อ่าสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะนะครับนี่นะครับอันนี้ผมแบ่งเช่ากับพี่เข้ามานะครับซึ่งนะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับกว่าจะได้องค์นี้มานะครับบอกเลยว่าหนึ่งอาทิตย์เลยเพราะองค์นี้นะครับเป็นพระที่นะครับค่อนข้างที่จะแปลกตาสำหรับเพื่อนๆนะแต่ผมไม่ได้แปลกตาแต่ผมแปลกใจ ที่ผมได้มายังไงนะครับต้องบอกงั้นนะเพราะว่าองค์นี้นะครับเป็นพระเขาเรียกว่าเป็นพระเจ็ดพระองค์นะครับในรูปของพระกุนะครับของยุคพระสมเด็จโตนะครับต้องบอกงั้นนะยุคพระสมเด็จโตนะครับมีพระกุนะครับหรือเป็นพระประวัติศาสตร์ต้องบอกงั้นเลยนะนะครับพระประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกเรื่องราวนะครับทั้งหมดที่อยู่ในองค์พระองค์นี้นะครับแล้วเพื่อนๆจะคงถามว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าของจริงนะครับแล้วจะรู้ได้ไงว่าของแท้ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังนะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังอย่างแรก ถ้าใครเคยดูคลิปผมนะครับบ่อยๆหรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ผมหรือเป็น เอฟ ซี ผมก็แล้วแต่นะ สิ่งแรกที่ผมบอกเลยว่า ผมให้ดูเรื่องของเนื้อหาเป็นหลักก่อน อย่าเพิ่งไปดูอะไรอย่าเพิ่งไปดูว่าพิมพ์อะไรนะครับโครงสร้างอะไรอย่าเพิ่งไปดูเราต้องดูก่อนว่าเนื้อหาหลักๆจริงๆเป็นยังไง นะครับและใครยังไม่เข้าใจกลับไปดูคลิปผมเยอะๆก่อนนะครับและจะเข้าใจว่า ทำไมผมถึงบอกเน้นเรื่องของเนื้อหาเป็นหลักก่อนนะครับในสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเนื้อหาวัดระฆังนะครับบางขุนพรหมเกศชโยกูวัดอินทำไมเนื้อหาเหมือนกันหมด ทำไมเนื้อหาเหมือนกันหมดอ่ะใครชอบกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมจะอธิบายและทำไมเซียนพระพิมพ์พระเซียนทำไมไม่เหมือนกับของเรา อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายทำไมเขาเล่นกันและทำไมเราตีของเราเนี่ยนะครับเป็นไม่นิยมนะครับบอกงี้นะครับแต่เชื่อไหมว่าเราจะหาพระได้เนี่ยครับไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์เหมือนกับเซียนนะครับเราอย่าไปน้อยใจว่าเซียนไม่เช่าเรานะครับแต่ยังมีคนอื่นที่เช่าเราด้วยนะครับ เข้าใจไหมนะครับสิ่งแรกที่เราดูดูก็คือเนื้อหาต้องเป็นยุคเดียวกันไม่ว่าจะเป็นของพิมพ์นิยมหรือไม่นิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ เนื้อหาจะต้องเหมือนเหมือนกันทั้งหมดนะครับเพราะอะไรสิ่งเดียวที่เรารู้นะครับเดี๋ยวผมจะแยกให้ฟังนะนะครับในสมัยก่อนนะนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดหัวใจได้นะครับในสมัยก่อนนะนะครับต้องบอกงี้ ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาต้องบอกงี้นะครับในการโบราณในสมัยก่อนจริงๆนะนะครับอย่างเช่นนะครับ เวลานะครับ ยุคของหลวงพ่อโตเนี่ยผมไม่ได้ติดต่างเองนะนะครับผมจะบอกงี้ เรื่องราวนะครับในยุคของหลวงพ่อโตเนี่ยครับในของพระยาทิพโกษาเนี่ยนะครับเขาจะแยกอะไรรู้ไหมเวลานะครับหลวงพ่อว่างกิจนิมนต์นะครับเขาจะมาดูการสร้างพระเครื่องพระสมเด็จ และทีนี้จะมีอะไรจะมีชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหาและจะมีช่างหลวง อ่ะเก็ตนะเก็ตไหมยังใช่ไหมจะมีนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับที่เป็นช่างชาวบ้านกับช่างหลวงนะครับเข้าใจไหมช่างหลวงยุคปลายถูกไหมช่างชาวบ้านเนี่ยก็สามารถนะครับแกะพิมพ์พระได้เหมือนกัน ช่างหลวงก็แกะได้เหมือนกัน ถามว่าสองอ่าสองช่างเนี้ยนะครับถามว่า พระนะครับหนึ่งวัดที่หลวงพ่อบรรจุกุเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน องค์เนี่ยนะครับ ใช้ช่างคนเดียวกันได้ไหม ใช้ได้ครับแต่ไม่ทัน เข้าใจยัง ใช้ช่างคนเดียวกันได้แต่ไม่ทันในความหมายที่เขาเรียกว่าทฤษฎีนะแต่ในปฏิบัติไม่สามารถทำได้เพราะอะไรเราต้องแยกก่อนแยกอะไรมันเหมือนลายเซ็นเรานะครับเราเซ็นนะครับสมมุติว่าชื่อในกในขอนะครับให้อีกคนนึงเซ็นว่าในกในขอและนะครับมีอีกคนนึงเซ็นในกในขอถามว่าลายเซ็นเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ทำไมไม่เหมือนเปรียบเดียวกันกับเรื่องพิมพ์พระเครื่องพระสมเด็จ เข้าใจไหมเก็ตไหม เปรียบเดียวกันก็คือในการสร้างพระเครื่องพระสมเด็จนะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์เวลาใช้ช่างใช้ช่างเยอะมากๆซึ่งใช้ช่างเยอะมากๆก็จะมีช่างหลวงนะครับแล้วก็ช่างราษฎรนี่แหละช่างชาวบ้านนี่แหละในการแกะพิมพ์พระ ซึ่งถามว่าเอกลักษณ์สไตล์ของช่างหลวงกับช่างชาวบ้านเหมือนกันไหมไม่เหมือน พอไม่เหมือน คำว่าที่เซียนเล่นหาเขาจะเล่นหาอะไรเขาจะเล่นหาสไตล์เอกลักษณ์ของช่างคนเนี้ยในการแกะพิมพ์พระเฉพาะช่างเนี้ยนะครับแต่นะครับพิมพ์พระของช่างชาวบ้านเนี่ยก็เป็นพระแท้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นพระแท้ทั้งคู่แต่คนละพิมพ์นะครับเราต้องดูที่ไหนดูที่เนื้อหาเป็นหลักในช่วงนั้นยุคนั้นวาระนั้นหลวงพ่อในการสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อผงนะครับที่หลวงพ่อสร้างจะต้องมีเอกลักษณ์ของหลวงพ่อก็คือสูตรนะครับในการที่สร้างพระเครื่องพระสมเด็จผงพุทธคุณนะครับแล้วก็ปูนเปลือกหอยในยุคนั้นซึ่งจะกดพิมพ์พระไม่ว่าจะกดพิมพ์พระของอะไรของพิมพ์นะครับของช่างหลวงหรือของช่างชาวบ้านก็กดเนื้อหาเดียวกัน พอกดเนื้อหาเดียวกันแสดงว่านะครับเราจะต้องหาเรื่องของเนื้อหาเป็นหลักก่อน ถ้าเนื้อหาเหมือนกระเซียนเหมือนต้นฉบับที่วัดบำคมนะครับนั่นคือพระถึงยุค แต่ถ้าเนื้อหาไม่ถึงยุคไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไรก็ช่างนะครับเป็นพระอยู่สองอย่างคือพระไม่แท้หรือพระแก๊กับพระไม่ถึงยุคนั่นเองนะครับส่วนเรื่องอื่นนะครับพิมพ์อะไรก็ช่างเนื้อหาเหมือนกันนะครับบอกได้เลยถ้าเป็นเนื้อหานะครับและพิมพ์ถูกต้องหมายถึงว่าพิมพ์ของเซียนที่นิยมไปแบ่งเซียนได้แต่ถ้าพิมพ์ไม่เขาเรียกไม่นิยมนะครับแต่เป็นเนื้อหาที่ถึงยุคนะครับก็มีคนแบ่งเช่า เข้าใจไหม อ่าเพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนพอเพื่อนๆเข้าใจแบบนี้เพื่อนๆจะหาพระเครื่องพระสมเด็จได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเขาเรียกว่านิยมหรือไม่นิยมนะครับแต่มีคนเช่าแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหม ผมต้องเล่าเรื่องอันนี้ก่อน พอเล่าเรื่องอันนี้นะครับเพื่อนๆจะเข้าใจก่อนว่านะครับในเรื่องของพิมพ์พระเนี่ยครับจะถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ยมันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ว่านะครับเราเข้าใจหรือยังว่านะครับในการนะครับสร้างนะครับในยุคนั้นนะครับมันคือช่างที่เป็นช่างหลวงหรือช่างราษฎร์ถูกไหม อ่าทีนี้การแกะพระไม่เหมือนกันสไตล์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมมันเหมือนเอกลักษณ์เราอะนะครับคนอื่นเขาก็เลียนแบบเอกลักษณ์เราไม่ได้หรอกนะครับแต่จะต้องร่วมกิจกรรมทำร่วมกันเข้าใจไหมเหมือนมีการสร้างพระเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการสร้างพระแกะบล็อกพระหลายๆพิมพ์ถูกป่ะหลายๆพิมพ์นะครับถ้าใช้ช่างหลวงอย่างเดียวไม่ทันต้องใช้ชาวบ้านด้วยพอใช้ชาวบ้านด้วยนะครับในการแกะพิมพ์พระก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่สิ่งเดียวที่เหมือนกันคือเรื่องเนื้อหา เนื้อหาจะต้องเหมือนเหมือนกันเพราะอะไรเพราะมาจากหลวงพ่อเข้าใจไหมหลวงพ่อในการทำอะไรหลวงพ่อมีสูตรในการสร้างพระเครื่องพระสมเด็จนะครับถูกไหมจะบอกชาวบ้านว่าอ่ะแบบนี้นะจะต้องใส่อันนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะอะไรชาวบ้านหรือช่างหลวงไม่สามารถทำเองได้นะครับเป็นเรื่องของเนื้อหาถูกไหม อ่านั่นแหละครับมันเป็นเอกลักษณ์และสไตล์ของหลวงพ่อเลยว่าสูตรแบบนี้นะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับคือต้องถึงยุคหลวงพ่อเท่านั้นนะครับจะเป็นยุคอื่นไม่ได้ถ้าเป็นยุคอื่นแสดงว่าเนื้อหาไม่ถึงยุคนะครับหรือจะเป็นพระเก๊เลยเข้าใจยังนะครับอันนี้แหละนะครับผมถึงบอกว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแยกก่อนว่าเฮ้ยพิมพ์ไหนนะครับที่ใช่หรือไม่ใช่นะครับเราต้องแยกก่อนว่าเก๊หรือไม่เก๊นะครับและเป็นพระถึงยุคหรือไม่ถึงยุคดูที่เนื้อหาอย่างเดียวนะครับเห็นไหม แค่นี้ก็ง่ายละ เราเข้าใจอ่ะนะครับมันคือการที่เราต้องศึกษา พอศึกษาได้เนี่ยเราจะเข้าใจนะครับอย่างองค์เนี้ยนะครับ คืออะไรคือเรื่องราวนะครับที่อยู่ในผนังโบสถ์ของกรุวัดอินทร์นะครับ เพราะผมบอกเลยว่าเนื้อหาแบบนี้คือเป็นพระถึงยุคนะครับกลับไปดูคลิปผมเยอะๆเนาะเพราะว่าผมบอกเลยว่าเป็นเนื้อละเอียดนะครับเนื้อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเนื้อละเอียดที่นะครับมีคราบแป้งนะครับขึ้นมาและพิมพ์ต้องคมนะครับพิมพ์คมเลยเห็นไหมขนาดเป็นพิมพ์ล้อพระกุยังคมเลยนะครับพอคมแบบนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมเราจะเห็นเด่นชัดเลยนะครับนี่ เห็นไหม อ่าทีนี้ผมจะให้ดูอะไรผมจะให้ดูว่านะครับองค์เนี้ยนะที่ผมสังเกตนะคือเป็นพระศรีอริยเมตไตรคือเป็นพระองค์ยืนนะครับบอกเลยเป็นพระองค์ยืนนะครับนี่เรื่องราวนะส่วนซ้ายขวาเนี่ยนะในผนังโบสถ์กรุวัดอินเนี่ยซึ่งนะครับขวามือเนี่ยจะเป็นของพระยืนวัดกลางคลองข่อยนะครับเห็นไหมเรื่องราวเนี่ยเราไม่สามารถนะครับบิดเบือนได้นะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับและผมนะครับผมสังเกตคือสององค์นี้นะครับอาอาจจะเป็นพระประธานนะครับของวัดระฆังและอีกองค์อาจจะเป็นของอาที่วัดเกศชโยนะครับต้องบอกเลยและตรงนี้นะครับจะเป็นพระนอนนะครับที่วัดสตือเห็นไหมเรื่องราวก็บอกอยู่แล้วแล้วถามว่าเฮ้ยแล้วจะรู้ได้ไงว่า แบบเนี้ยนะครับไม่ใช่เป็นพระเกจิสร้างก็ผมบอกเลยว่ายุคเงี้ยนะครับเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับคือเป็นพระเนื้อหนึกนุ่มนะครับเห็นไหมนะครับและไปเทียบยุคเอานะครับซึ่งผมเทียบยุคได้อยู่แล้วนะครับกลับไปดูคลิปผมเยอะๆนะครับในในการเทียบยุคนะนะครับผมมองแล้วปุ๊บผมก็เข้าใจแล้วนะครับอย่างนี้นะครับเห็นไหมนะครับ อ่านะครับแบบนี้เห็นไหมเป็นพระที่เนื้อแห้งนะครับแล้วก็หนึกนุ่มนะครับแต่เป็นผิวน้ำมันมันๆเนี่ยไม่ต้องเอามานะครับวางได้เลยนะครับแต่ถ้าแบบนี้นะครับเราจะเข้าใจ อ่านี่ครับอันนี้คือเอาไว้ให้เพื่อนได้ดูกันเห็นยังนะครับว่าในการแยกยุคนะครับหรือในการที่เราดูพระเครื่องพระสมเด็จเนี่ยครับมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ยากและไม่ได้ง่ายเพียงแต่ว่าเราต้องจับต้นชนปลายนะครับหาเหตุผลเรียบเรียงนะครับข้อมูลให้ชัดเจนก่อนแล้วเราจะเข้าใจทุกๆอย่างเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่ใช่พิมพ์นิยมนะผมบอกเลยเลยว่าคนสมัยเนี้ยเขารู้อยู่แล้วว่านะครับเนื้อหาเป็นอย่างไรซึ่งเนื้อหาถูกต้องเขาก็ชอบนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่จำเป็นจะต้องขายเซียนนะครับไม่จำเป็นต้องไปแบ่งปันเซียนนะครับคนอื่นที่เขาเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับหรือนะครับอาจจะเป็นข้าราชการนะครับเขาก็อยากได้เขาก็แบ่งเช่านะครับเผลอๆเขาชอบมาเช่าพวกเราด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่นะครับเขาเรียกว่าจับต้องได้นะครับและถึงยุคหลวงพ่อด้วยนะครับเป็นแบบนั้นเข้าใจไหมใครชอบแล้วกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมาเจอคลิปกันหน้านะครับคลิปหน้านะต่อๆไปนะครับผมจะอธิบายเรื่องราวนี้นะครับให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับถูกไหมนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าทำไมนะครับผมถึงชอบแบบนี้นะครับและอธิบายให้เพื่อนๆฟังเป็นแบบนี้นะครับเนาะถ้าใครชอบมาแบ่งปันพระเครื่องพระสมเด็จผมได้นะครับก็มาดูที่ในคลิปผมนะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้นะครับหรือไปดูในแพลตฟอร์มสีฟ้านะครับแพลตฟอร์มสีฟ้าก็เหมือนกันชื่ออันนี้แหละนะครับอลังพระเครื่องนะครับหรือนะครับใน แพลตฟอร์มสีแดงนะครับไปดูข้อมูลนะครับต่างๆนะครับผมก็มีลงไว้นะครับและใครชอบมาแบ่งปันกันได้นะครับขอบคุณมากนะครับหัวจงหัวใจเนาะนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครั้งหน้าครั้งหน้านี่เจอแบบนี้นะครับอันนี้ผมเพิ่งเช่ามานะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันนะครับผมบอกเลยว่าเป็นพิมพ์นะครับสามชั้นที่มาตรฐานนะครับที่เขาชอบกันสวัสดีครับพี่วันลบนะครับอ่าสวัสดีนะครับถ้านะครับมีคำถามนะนะครับถามมาได้เลยนะครับผมจะตอบให้นะครับมีอะไรที่ไม่ชัดเจนไม่เคลียร์นะผมจะตอบให้นะครับบอกเลยว่าจะตอบให้ได้นะครับเพราะอะไรคือคนเข้าใจเนี่ยเวลาตอบคำถามเนี่ยนะครับเขาจะไม่คิดเยอะนะครับเขาจะรู้เลยว่าตอบยังไงที่ชัดเจนและตอบยังไงให้เคลียร์นะครับมีเหตุผลนะครับเป็นแบบนั้นเนาะนะครับใครมีคำถามตอบได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นไม่เช่านะเพื่อนๆนะขอให้เจออย่างนี้ก่อนนะครับคนอื่นเขาเช่าหมดผมยังเช่าเลยนะครับขอให้เนื้อถึงอย่างเดียวถ้าเนื้อถึงยังไงอ่ะเขาเช่าหมดนะครับบอกได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นพิมพ์นิยมนะครับขอให้เนื้อถึงนะครับอย่างน้อยอ่ะครับบอกให้ให้หลักล้านหรือหลักหมื่นหรือหลักพันนะครับก็เหมือนกันพุทธคุณเหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเหมือนกับเซียนนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องเอาพิมพ์ไปก๊อปปี้เขานะครับเราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนนะครับว่าเราหายังไงได้นะครับเราต้องศึกษาให้ชัดเจนนะครับแบบนี้เนาะมีคำถามไหม มีคำถามไหม อ่าถ้ามีถ้ามีคำถามถามมาเลยนะครับผมจะลงไลฟ์ละนะครับเพราะว่าผมให้ข้อมูลไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเนี้ยไปลงไว้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับจะได้เข้าใจแยกให้ถูกว่านะครับอันไหนนะครับเป็นพิมพ์พระที่เขาเล่นกันอันไหนที่นะครับเป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับหรือจะเป็นของชาวบ้านอย่างเงี้ยนะครับแต่สิ่งเดียวที่เหมือนกันคือเรื่องเนื้อหาเท่านั้นเองนะครับเนาะโอเคไหมนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวมาเจอกันนะครับโอเคนะครับวันนี้สวัสดีนะครับลงไลฟ์ก่อนนะ